สภาพอากาศมีผลต่อฝรั่งไส้แดงหงเปาสือทำให้ติดผลได้ง่าย ขึ้นนะครับ ตามที่ต้อมบอกกันเนาะอันนี้เป็นแปลงที่นครสวรรค์ ที่ตาคีนะนี่ตัดแต่งไป ซูมให้ดูใกล้ๆ ดอกเดือกอะไรมาเต็มต้นอะแต่ก็ไม่ได้ข้ามไปนะ ถือกล้องอยู่เดินล่วง เนี่ยครับ ถ้าสภาพอากาศใครอยู่ใกล้เขากลางคืนหนาวกลางวันร้อน แดดจัดร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มวัน หงเปาสือติดง่ายครับ ลองสังเกตดูพื้นที่ใครนะ เนี่ยบางพื้นที่นะบำรุงเหมือนกันให้น้ำปริมาณเท่ากัน ลองเก็บข้อมูลมาหลายที่แล้ว สภาพภูมิอากาศแบบเนี้ย คือกลางวันร้อน แดดจัดเต็มวันร้อยเปอร์เซ็นต์กลางคืนหนาว หงเปาสือติดได้ง่ายครับฝรั่งใบกลมแทบทุกชนิดจะติดได้ง่ายแม้กระทั่ง แดงอโยธยาก็จะติดง่ายขึ้น ก็ลองดูครับเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกปลูกฝรั่งปลูกง่ายไม่ยากครับ ถ้าเข้าใจธรรมชาติเขา ถ้าชอบสาระเกษตรดีๆอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยไปเร็วสวัสดีครับผม